สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าใคร ที่หลงเสน่ห์คุณอยู่ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ดูเพื่อความบันเทิงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ วันนี้เสียงจะแหบๆนิดนึงนะ มาดูนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นลัคนาราศีคุณหรือเขาได้นะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักสัตว์ละกา นักสัตว์วอก นักสัตว์ชวด นักสัตว์ฉลู นักสัตว์มะเส็ง ราศีพฤษภ นักราศีกรกฎ ราศีมีน นักสัตว์แมวคุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้ ราศีธนู ราศีกัน นักสัตว์กระต่าย นักสัตว์มะโรง นักสัตว์จอ ราศีตุล นักสัตว์มะเมีย ราศีพิจิก ราศีมังกร ราศีสิงห์ มาดูนะคะว่า ใครนะที่หลงเสน่ห์แอบหลงเสน่ห์คุณอยู่นะคะ พลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะอาจจะเป็น vice versa ได้สำหรับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะคะที่กำลังหลงเสน่ห์ใครบางคนอยู่นะคะ ขออนุญาตดูนะคะเป็นการดูโดยรวมนะดูเพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทาง guideline นะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกท่าน Six of Swords Wheel of Fortune Five of Wands เด็กเหรียญนะ Judgment ใครนะคะที่หลงเสน่ห์คุณอยู่นะคะ เขาคนนี้นะอาจจะ Six of Swords เขาอาจจะเคย จากคุณไปหันหลังให้คุณไปนะคะ ในอดีตครั้งก่อน เขาคนนี้อาจจะเป็นตำรวจทหารข้าราชการได้นะคะ เหมือนคุณได้ นิ่งเงียบกันไปนะคะในใจเขาเนี่ยเขามีแต่คุณนะคะคิดถึงคุณนะคะ ถ้าเกิดคุณและเขานิ่งเงียบกันไปไม่พูดไม่คุยกันตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ Wheel of Fortune เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะชอบ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะคะ เป็นคนที่ชอบลุ้นนะคะมีลุ้นทุกๆเดือน เดือนละ2ครั้งนะ เขา อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกับคุณมีเรื่องทะเลาะกับคุณได้นะคะหรือเขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ใครนะคะชอบแบบว่าเอาชนะได้ เขาคนนี้อาจจะเป็น บาริสต้าได้นะคะเป็นคนที่แบบว่ามีความสามารถด้านการชงกาแฟได้ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ Judgment เนี่ยเขาอาจจะเป็นนักร้องได้นักแสดงได้นะคะเป็นพิธีกรได้แต่ดูงี้เหมือนกับอยู่หลังเวทีนะคะ เขาอาจจะอยู่หลังเวทีอาจจะ เป็นนักร้องได้ขึ้นคอนเสิร์ตต่างๆได้นะคะ Death Six of Wands Nine of Cups 4ไม้ Queen of Pentacles ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะอาจจะจบกันไปแล้วก็ได้นะคะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันในตอนนี้ เหมือนว่า มีการหยุดนิ่งความสัมพันธ์กันไปนะคะแล้วก็เหมือนอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่าต้องไปชดใช้กันอยู่ก็ได้นะคะ Six of Wands เขารู้สึกว่าการได้พบเจอกับคุณนะเป็นเหมือน ได้รับสิ่งดีๆได้รับชัยชนะนะได้เข้าเส้นชัย คุณมอบสิ่งดีๆให้กับเขาเป็นความรู้สึกเติมเต็มความรู้สึกของเขานะคะเขาคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดีบุคลิกดีเขาอยากจะนำถ้วยอยากจะนำความรักมาให้กับคุณเขาปรารถนาที่จะเป็นสี่ไม้กับคุณอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะรู้สึกเติมเต็มความรู้สึกของเขาเป็นเหมือน สบายใจพื้นที่ safe zone สำหรับเขาเมื่ออยู่ใกล้กับคุณนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเองนะคะ หาเงินเก่งนะคะ เป็นคนที่แบบมุ่งเน้นด้านการเงินเป็นหลักนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ แต่งตัวดีนะคะ มีความสุขนะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าเมื่อเขามาเจอคุณเนี่ย คุณไปเติมเต็มความรู้สึกของเขายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เหมือนทำให้เขาได้พบคนรู้ใจ คนที่รู้สึกว่าทำให้เขารู้สึกสบายใจ เป็นพื้นที่ safe zone สำหรับเขานะคะ Page of Swords Two of Pentacles Nine of Wands ห้าไม้ The Star นะคะ ขออนุญาตปิดนิดนึง The Star เขาคนนี้นะคะ เขาคนนี้แอบส่องแอบมองคุณอยู่ เขามีความดื้อในตัวนะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองนะคะ เขา Two of Pentacles เขาอาจจะเป็นคนในอดีตของคุณได้นะ เคยอยู่ในชีวิตคุณมาแล้วนะคะ เขาจะกลับมาในชีวิตของคุณนะ เหมือนตอนนี้เขาได้รู้ใจตนเองแล้วนะคะ ว่าเขาต้องการคุณ เขากำลังที่จะรวบรวมความกล้ารวบรวมพลังอยู่นะคะ ห้าไม้นี้เหมือนการสามัคคี ความสามัคคี ก็คือรวบรวมพลังของตัวเอง รวบรวมความกล้าของตัวเอง เพื่อที่จะเดินหน้าเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาคนนี้อาจจะเป็น The Star ได้ เป็นคนที่ดูโดดเด่น มีเสน่ห์นะคะ รูปร่างหน้าตาดี บุคลิกดีนะคะ มีชื่อเสียงได้ เป็น star seed light worker ได้นะคะ เป็นคนที่ healing จิตใจผู้คนได้ หนึ่งดาบ เก้าดาบ สามไม้ Queen of Pentacles Nine of Wands เขาคนนี้อาจจะเป็นคนไกลกับคุณได้ต่างประเทศต่างแดนได้ เขาเฝ้ามองเฝ้าส่องคุณอยู่นะคะ อยากจะรู้เรื่องราวของคุณ หรือว่ารอโอกาสที่จะได้เจอได้พบกับคุณ เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่ Queen of Pentacles นะเป็นคนที่รักตัวเองดูแลตัวเองหาเงินเก่งนะคะ แต่เขาอยากจะมีการ take action ในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เขาคิดมากคิดเยอะเรื่องราวของคุณนะคะ ทำให้เขา มีผลกระทบต่อจิตใจของเขานะคะ การที่เขาแคร์ความรู้สึกของคุณ ตอนนี้เขาตัดสินใจได้แล้วนะคะหนึ่งดาบ มีการตัดสินใจได้เกิดขึ้น เขาอยากจะมีการ take action เกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ รายได้เสริม สังกัจจาย ขุนคิด ไปด้วยกัน ขันติ เขาคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่ มีความสามารถด้านดนตรีได้นะคะ แล้วก็มีรายได้หลักรายได้เสริมเป็นคนขยันนะคะ เขาเป็นคนที่มีฐานะดีมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็เขาอาจจะเป็นคนอารมณ์ดีได้ในบางท่าน หรือว่านับถือองค์พระสังกัจจายได้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีอุปสรรคมีความยากลำบากเกิดขึ้น เขาคิดมากคิดเยอะเรื่องราวของคุณอยู่ต้องใช้ความอดทน เขาขุ่นคิดเรื่องของคุณอยู่นะคะ ไม่สามารถลืมคุณได้หรือละวางคุณได้ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะ อยู่เคียงข้างคุณแล้วรู้สึกว่า มีความสุข รู้สึกปลอดภัย เขาเชื่อมั่นว่าการที่คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะ มันเหมือนพลังงานดึงดูดบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณมีความเหมือนกันนะคะ มีความเหมือนกันในบางเรื่องราว แล้วเขาก็เชื่อว่าหากมีอุปสรรคใดๆในชีวิตที่เกิดขึ้นนะคะ หากคุณและเขาอยู่เคียงข้างกันนะคะ คุณสามารถ ฝ่าฟันอุปสรรคไปพร้อมๆกับ คุณและเขาสามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปพร้อมๆกันได้นะคะ รักษาอาการ การเปลี่ยนแปลง ก้าวหน้า มีชีวิตชีวา ติดอยู่ที่ใจ เขาคนนี้อาจจะเคยอกหักเสียใจมากับเรื่องความรักความสัมพันธ์มาก่อนได้นะคะ แล้วก็มาเจอคุณนะคะ เขาอาจจะเคยผิดหวังเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างมา หรือว่าเคย ตีเป็น2กรณีนะคะ คือ1เคยสูญเสียคนในครอบครัวได้นะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้วก็เหมือนเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นในชีวิตของเขา กับกรณีที่2เขาอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ติดค้างคาใจของเขา เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความทุกข์และทำให้เขาไม่ลืมได้นะคะ แต่ว่าเมื่อเขาได้มาเจอคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาได้รู้สึกดีขึ้นเหมือน healing จิตใจของเขาได้ ทำให้เขามีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ ทำให้เขามีความสุขมากขึ้นเมื่อเขาได้เจอคุณ ก้าวหน้าเขาคนนี้อาจจะเป็นตำรวจได้ ทหารข้าราชการได้นะคะ เขาอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ อยากจะมีการ take action เกิดขึ้น เขาคนนี้ในบางท่านอาจจะเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ได้นะคะ ใจเย็น เทวดา มีน้ำใจ การเดินทาง เรื่องฝังใจ หากคุณและเขานิ่งเงียบกันไป ตอนนี้เขาคิดถึงคุณนะ เป็นเรื่องฝังใจที่เขาไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้คน อาจจะมีการช่วยเหลือผู้สูงอายุได้ในบางท่านนะคะ ตอนนี้เขากำลังรวบรวมความกล้านะคะ ที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณได้ หรือว่ามีความเป็นเด็กอยู่ในตัว เขาอยากจะนำความรักความรู้สึกดีมามอบให้กับคุณ เขาคนนี้อาจจะอยู่แดนไกลนะคะ ต่างประเทศได้ ต่างแดนได้ หรือเขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ มีการขึ้นเครื่อง หรือเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางอยู่บ่อยๆ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ มาดูพลังงานนะคะ อาจจะเป็นพลังงานคุณหรือพลังงานเขาได้นะคะ กรมหลวงชุมพร ศาลหลักเมือง พระภูมิเจ้าที่ ทำบุญลงศพ กราบไหว้บรรพบุรุษ พลังงานคุณหรือเขานะคะอาจจะนับถือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้นะคะ แล้วก็นับถือหรือว่าสักการะองค์ศาลหลักเมืองอยู่เป็นประจำนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะเคารพองค์เจ้าที่เจ้าทางนะคะที่บ้าน ทำบุญอาจจะชอบทำบุญลงศพอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็มีการกราบไหว้บรรพบุรุษนะคะหรือว่าวันเชงเม้งนะคะของคนจีนได้นะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแล้วพบกันใหม่สำหรับนี้สวัสดีค่ะ